เออไปไปนั่ง
ช่วยนั่งให้เรียบร้อยหน่อยได้ไหมเจ้าคะ
นั่ง โดนแล้ว โดนแล้ว
นะคะ
มาเลย
นั่งเรียบร้อยหน่อยนะคะนางร้ายมาวันนี้เดี๋ยวใครไม่เรียบร้อย
เน้นเน้นสำรวมเน้น
เดี๋ยวใครไม่เรียบร้อยนางร้ายจะกัดนะวันนี้
เออ
คนเรียกพี่เป็นต่อมาจากทางพี่
เออ
ให้พี่เป็นต่อมากัดด้วยอ่ะ เอาละค่ะสวัสดีนะคะกราบนมัสการ
ผมรู้ว่าพี่ซื้อแทงเรื่องเป็นต่อ
กราบนมัสการน้องเณรผู้มีบุญทุกๆท่านนะคะแต่ก่อนอื่นต้องกราบนมัสการพระอาจารย์ก่อนเจ้าค่ะ
สาธุสาธุนะ
แล้วก็กราบสวัสดีแม่ชีน้อยทุกท่านนะเจ้าค่ะ จะบอกว่าอิจฉาหนอ อิจฉาหนอจริงๆคนมีบุญเหล่านี้ได้บวชนำหน้าก่อนพี่ไปแล้วนะคะ จะบอกว่าทุกคนโชคดี
จากวันนี้จะ
อิจฉาสามเณรอิจฉาแม่ชี
เดี๋ยวเดี๋ยวสามเณรจะบวชให้
มิน
คือเดี๋ยววันนี้นะคะเรื่องที่เราจะมาเรียนกันนะก็เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการ
มิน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 อ่า
พูดยังไงให้ไพเราะน่าฟังนะคะ
รู้แล้วพี่ติดไม้เหล็ก
อ๋อแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่โยมมาถึงเนี่ยแล้วพูดจาแบบว่าไม่ค่อยจะดูเรียบร้อยสุภาพเท่าไหร่เป็นไงคะน่าฟังไหม
ไม่น่าฟัง
น่าฟังเหรอเจ้าคะเป็นนางร้ายนี่เหรอเจ้าคะน่าฟัง หนีเลยเหรอเจ้าคะเห็นไหมเห็นไหม
ไม่น่าฟัง
ไม่น่าฟังเห็นไหมพอผู้พูดจาไม่เพราะไม่สุภาพไม่เรียบร้อยไม่อ่อนหวานปุ๊บไม่น่าฟังแต่ถ้าพูดดีๆบอกว่าน้องเณรเจ้าขาแม่ชีน้อยเจ้าขาขอให้ช่วยนั่งให้เรียบร้อยแล้ว
วาจางามวาจางามไม่มีใครทำ
น่าฟังครับผมน่าฟัง
ก็ โอ้เห็นไหมคะปิดวาจา
พูดอีกทีหน่อยสิครับ
พูดยังไงเจ้าคะ
ก็ยัง
ได้พูดอะไรเหรอเจ้าคะ
จะใหญ่ๆ
วันนี้เราจะเรียนเรื่องเรียนให้งามที่วาจานะเจ้าคะ เราจะมีหลักยังไงในการที่เราจะพูดจาให้ไพเราะน่าฟัง อ้าว
ผมก็ไม่มี
ไม่มีก็จะเป็นนางร้ายอย่างเงี้ยอะ
เอานางร้ายเลยขอบคุณมาก
อ่ะยังไงเจ้าคะมีหลักยังไงที่เราจะเป็นคนพูดจาให้ไพเราะน่าฟังบ้างเชิญน้องเนนบิสกิตเจ้าค่ะ
เออเอ้ยสาสามเณรต้องลงท้ายว่าค่ะเอ้ยครับ และก็ผู้หญิงต้องลงว่าค่ะ
อ่าครับกับคะอ่าแล้วมีใครอีกเจ้าคะอ่ะขอเอาแม่ชีมิ้นเจ้าค่ะ
ถ้าผู้หญิงมาบวชเป็นแม่ชีแล้วก็ต้องพูดเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะนะเจ้าค่ะอ่ะอ่ะอ่ะแม่ชีด้านหลังเจ้าค่ะ
พูดอย่างสุภาพเรียบร้อย
พูดจาสุภาพเรียบร้อยมีอะไรอีกไหมเจ้าคะ
พูดพูดแบบสุภาพที่สุดที่พี่พูดมาก็แล้วกันนะ
อ่าเจ้าค่ะเรามาดูหลักนะคะหลักง่ายๆเลยที่เราจะทำให้เราเป็นคนที่พูดจาไพเราะก็คือหนึ่งเราพูดวาจาจริง วาจาจริง เป็นประโยชน์ วาจาจริงเป็นประโยชน์ และข้อที่สามคือ
อืม
ถูกกาลเทศะ เมตตาเจ้าค่ะข้อสี่เมตตาเขียนตัวใหญ่หน่อยนะเจ้าค่ะข้างหลังจะได้เห็น ข้อห้าเจ้าค่ะข้อห้าอ่อนหวานเจ้าค่ะเรามารู้หลักคร่าวๆก่อนว่าเราจะเป็นคนที่งามที่วาจานะเจ้าค่ะเราก็ต้องพูดวาจาที่จริงเป็นประโยชน์นะคะถูกกาลเทศะประกอบด้วยความเมตตาแล้วก็อ่อนหวานนะเจ้าค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย คำพูดเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเราพูดออกไปแล้วเนี่ย
ไม่ไม่คิดจะเดินมาหา
คำพูดนั้นก็เป็นนายของเราก่อนเราจะพูดเราเป็นนายคำพูดแต่เมื่อพูดไปแล้วคำพูดนั้นก็เป็นนายของเราเพราะว่าเราได้พูดสิ่งเหล่านั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นการพูด
บังคับเราได้ไหมอะ
มันบังคับไม่ได้หรอกลูกแต่
มันเป็นหัวหน้าเราได้ไง
แต่เอาก็เป็นหัวหน้าเราสิเพราะว่าเราพูดไปแล้วคนอื่นเขาเชื่อเราไปแล้วอะใช่ไหมสมมติว่ามีคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอ้า สามเณรชิตะตั้งใจเรียนหนังสือนะอ่าท่านสามเณรชิตะก็บอกว่าครับผมจะตั้งใจเรียนแล้วพออ่าก็เท่ากับว่ารับปากคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วใช่ไหมคะพอถึงเวลาจริงๆมาอยู่ในมาเรียนหนังสือในห้องเรียนไม่ตั้งใจเรียนเอาแต่พูดคุยเล่นสนุกสนานเพราะฉะนั้นนะเจ้าคะ คำพูดเป็นเรื่องที่สำคัญก่อนจะพูดเราจะต้องมีสติ นะพูดอะไรก็ใช้หลักอันนี้ ทีนี้โยมก็ โยมก็มีเขาเรียกว่ามีสุภาษิตนะเจ้าคะ ใครไม่รู้จักสุภาษิตบ้าง
คำสุภาษิตพังเพย
คือคำอะไรเออคำสุภาษิตคำพังเพยคือคำอะไรเจ้าคะ
เอ่อเป็นคำที่สอนให้เอ่อเราเป็นคนดี
อ่าเอาสรุป
เป็นสั้นๆ
เป็นสั้นๆอ่าสรุปง่ายๆก็คือว่าสุภาษิตก็คือถ้อยคำหรือประโยคที่เปรียบเทียบกับพฤติกรรมของคนกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะเจ้าคะเพื่อใช้สั่งสอนตักเตือนโดยมีลักษณะเป็นคำคล้องจองเพื่อให้จดจำง่าย วันนี้ก็เลยมีเกมมาให้เล่นนะเจ้าคะ เดี๋ยวให้ทายจากภาพนะเจ้าคะอ่ะผู้ชายคนนี้เขาแบกอะไร
นมเปรี้ยว
เขาแบกนมเปรี้ยวแล้วเขาก็บอกว่าบอกกับผู้หญิงว่าน้องสาววันนี้สวยจังนางสาวหรือนะหรือว่านางฟ้าคนสวยคนนี้อ่าพูดจาแบบว่า แบบว่าชมเขาอะนะผู้หญิงก็แบบบอกว่าเขินจังเลยอ่ะอ่าอันนี้สุภาษิตคำพังเพยอะไรใครรู้บ้างอ่ะ ได้ไหมเจ้าคะ
หวานก้นเปรี้ยว
สาธุเอาทุกคนพนมมือขึ้นมา สาธุ
ไม่คิดว่า
อ่ะ ปากหวาน
ก้นเปรี้ยว
ปากหวานแต่ก้นเป็นไงเปรี้ยวมันเป็นเขาจะโยมจะบอกว่ายังไงดีเป็นคำสุภาษิตคำพังเพยที่มีความหมาย
เย่
อ่าเจ้าค่ะท่าน อันแรก
สีดำ
ปากหวาน
ก้นเปรี้ยว
ก้นเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวผู้ชายหนึ่งผู้ชายศูนย์ผู้หญิงหนึ่ง
จ้าเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แม่ชีก็ได้ค่ะแม่ชี
ปากหวานก้นเปรี้ยวแปลว่าอะไรเจ้าคะก็คือว่า
แม่ชีเขามีมาคุเทศ
คน ที่ต่อหน้าเนี่ยพูดจาดีดี แต่ความจริง
แต่รับหลังพูดจาไม่ดี
แต่ความจริงกลับไม่มีความจริงใจ ชอบเอาเขาไปนินทาว่าร้ายไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้น
ดีค่ะ ดี
เราก็
ดีตรงไหน
อย่าทำดีเหรอเจ้าคะ
มันดีดีมาก ยังไงคะ
อย่างสมมติว่าโยมนะสมมติว่าโยมบอกว่าโอ้ท่านเจ้าค่ะท่านเนี่ยเป็นเด็กดีน่ารักตั้งใจเรียนอย่างนั้นอย่างนี้ชมท่านต่อหน้าพอลับหลังโยมก็เอาไปนินทากับคนอื่นอุ้ยสามเณรเหรอไม่ได้เรื่องเหรออุ้ย ไม่ได้ตั้งใจเรียนอย่างที่เห็นหรอก
พูดอย่างนี้ผม
อ่ะอย่างนี้ชอบไหมชอบไหมของขึ้นเลยเห็นไหมเจ้าคะเออเนี่ยถ้าไม่ชอบที่โยมทำให้ดูก็อย่าเป็นคนแบบนี้อ่าอย่าเป็นคนปากหวานก้นเปรี้ยวนะเจ้าค่ะอ่า
ขึ้นเลยนะครับ
อืมใครตอบได้ยกก่อนนะเจ้าค่ะอ่าเดี๋ยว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 เจ้าค่ะแม่ชีน้อยยกก่อนแม่ชีเอเชียเจ้าค่ะ
หมอปลา
หมอปลา
รู้รู้รู้คิดอย่างนั้น
อะไรเจ้าค่ะ
เหมือนนะ หมอตายเพราะปาก
โอ้ ทุกคนพนมมือขึ้นสาธุ
สาธุ ผมรู้
อ่ะ สามเณรหนึ่งคะแนน
สาธุสาธุสาธุ
งั้นเรามาดูความหมายอ่าเรามาเน้นเรื่องของความหมายกันเราจะได้ไม่เป็นคนแบบ เป็นปลาหมอตายเพราะปากความหมายของปลาหมอตายเพราะปากก็คือว่าคนที่ปากพล่อย
แปลว่าอะไร กระเป๋านะคะหา
ชอบพูดจาไม่ดีจนตัวเองต้องได้รับผลกระทบเพราะคำพูดที่ตัวเองได้พูดไป อ่านะเจ้าคะเป็นคนที่ปากพล่อยชอบพูดจาไม่ดีก็เลยต้องรับกรรมในสิ่งที่ตัวเองพูดออกไปเพราะพูดพล่อยๆอ่ะ นะเจ้าคะ
ค่อยแปลว่าอะไรครับปาก
พูดพล่อยๆก็แบบพูดแบบไม่มีสติ
อ๋อพูดปล่อยปล่อยเอาเอาอีกภาพนึงเลยครับ
พูดไม่มีสติ อ่ะอีกภาพนะเจ้าคะอ่าน้องเนนเริ่มสนุกแล้วนะเจ้าคะ อ่าเรามาดูรูปสิ
ยายยายพูดอะไรอ่ะ
รูปเนี่ย นะเจ้าคะ คุณยายปาก ปากมีอะไรด้วย
เยลลี่
ที่ปากมีอะไร
ผมรู้
อันนี้มีอีก
แล้วทาโร่
เจ้าค่ะน้องทาท่านพาม
ดูแล้วแต่ คุณยายคนนี้มี
ไม่ออกอ่ะเคยได้ยินอยู่
มีหอยอยู่แล้วคุณยายคนนี้มีปู
อ่าปากมีหอย แล้วก็มีปู อ้าวแล้วมันจะเป็นสุภาษิตคำพังเพยไทยว่าอะไรเจ้าค่ะเชิญเจ้าค่ะ
ผมทายนะ ปาก
อ๋อ
หอยปากปู
ปากหอยปากปูอันนี้เจ้าค่ะ ปากหอยปากปูคือคนที่ชอบนินทาว่าร้ายกล่าวหาผู้อื่นด้วยความสนุกปาก คนแบบนี้มีใครคบหาไหมเจ้าคะ
มี
มีเหรอเจ้าคะ
ไม่มีค่ะ
คนที่ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นด้วยความสนุกปาก
ก็คนที่นินทาด้วยกันไง
น้องเนนนะไม่ได้เรื่องเลยนะแม่ชีนะแม่ชีอย่าไปยุ่งนะเนี่ยตั้งใจเรียนก็ไม่ตั้งใจเลยบอกว่าจะตั้งใจอย่างนี้ชอบไหมเจ้าคะ
ผมเห็น ไม่อยาก
อยากคบไหมเจ้าคะ
ไม่อยากไม่ไม่อยากครับที่
อ่ามาถึงข้อสุดท้าย
อ๋อ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งตอบนะใครตอบได้ยกมือก่อน
จัตวาบวกสี่หนึ่ง
ใครตอบได้ไหมเจ้าคะเฉลยเลยแล้วกันนะเจ้าคะอันนี้ก็คือ
ปากโทตีบวกเอ้ยปากโทตีจัตวาเส
ปากเป็นเอกเลขเป็นโท
อ๋อ
ปากเป็นเอกเลขเป็นโทก็คือว่า
อะไรอะแต่โยมก็ทำ
โบราณท่านสอนเปรียบเทียบเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าการพูดจาของเรานั้นมีความสำคัญมาก
ขนาด
บางครั้งสำคัญมากกว่าความรู้ที่เรามีเสียอีกเพราะฉะนั้นน้องเนนเจ้าคะแม่ชีเจ้าคะเวลาจะพูดอะไรเราจะต้องมีสติในการพูดเพราะอย่างที่โยมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วว่าเมื่อเราพูดอะไรไปแล้วก่อนพูดเราเป็นเจ้านายคำพูดของเราแต่เมื่อเราพูดออกไปแล้วใช่ไหมเจ้าคะคำพูดนั้นเป็นนายเราเพราะว่าเราพูดมันออกไปแล้ว
ปากหวานตูเปรี้ยว ทำไมมันเกี่ยวกับความพูด
เรามาดูอีกเรื่องของหลักการพูดเราจะพูดจายังไงให้เราพูดแล้วคนอื่นก็มีความสุขและตัวคนพูดเองก็มีความสุขการพูดของเราจะทำอย่างไรไม่ให้สร้างบาปอกุศลให้กับตัวเราเองและผู้อื่นนะเจ้าคะอ่ะเรามาอ่านพร้อมๆกันหนึ่งหลักการพูดต้องมีหนึ่ง
วาจาจริง
วาจาจริง
สอง
เป็นประโย
เป็นประโยชน์
ชน์ถูกส
สาม
ถูกกาลเทศะ
ากาลเทศะ
ถูกกาลเทศะสี่
ประกอบด้วยความเมตตา
ประกอบด้วยความเมตตา
ห้า
อ่อนหวาน
อ่อนหวาน
และขอเพิ่มอีกสี่ข้อนะเจ้าคะที่จะเป็นหลักประกันที่ทำให้การพูดของเรารับรองว่าพูดกี่ครั้งเราและผู้ที่ฟังเราก็มีความสุขคือหนึ่ง
ผมรู้ครับ
เจ้าคะ
มีสามาคารวะ
อ่าเจ้าดูดูนี้เนี่ยเจ้าคะหนึ่งอ่าพูดพูดตามเราจะต้อง อ่านเจ้าค่ะ
เว้นจากการพูดโกหก
เว้นจากการพูดโกหกเว้นจากการพูดล้อเลียน
เว้นจากการพูดส่อเสียดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ
เว้นจากการพูดโจเจ้อเว้นจากการพูดคำหยาบเว้น
เว้นจากการพูดคำหยาบ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของคำพูดเป็นเรื่องที่สำคัญมากการพูดโกหกมีใครเคยพูดโกหกบ้างไหมเจ้าคะ
จากการพูด ผม
แล้วพูดโกหกแล้วมีความสุขไหมเจ้าคะ
ไม่มีเลย
ไม่มี
อ่าไม่มี
ทีเดีย ว
เพราะ
ความสุขเลยเพราะฉะนั้น
เพราะผู้ใหญ่จะรู้ทันทีค่ะ
รู้ทันทีว่าเราโกหกเพราะเวลาพอคุณโกหกเนี่ยจิตใจมัน มันจะต้องแบบกลัวคนอื่นเขาจะรู้ใช่ไหม
คนโกหกจะคิดนานครับ โกหกไม่เนียนหรือว่าจิตใจ้มันเหมือนจะอยากคิดนานอ้ออย่างนี้
โอ กลัวคนอื่นจะรู้ว่าเราอะพูดไม่จริงเห็นไหมพอเรากลัว
พี่กิ๊ก
จิตใจเราก็ห่อเหี่ยวไม่มีความสุข
โยมพี่กิ๊กหลบ
หลบเจ้าค่ะโยมหลบเจ้าค่ะท่านตดไม่ได้อะ
เสร็จแล้วค่ะ
การพูดโกหกเนี่ยให้ผลในระยะสั้นก็จริงเพราะเราโกหกคนอื่นที่ไม่ใช่ไหมคะโกหกพ่อแม่โกหกเพื่อนโกหกอะไรอย่างนี้แต่ เรารู้สึกว่ามันอาจจะให้ผลในระยะสั้นก็จริง แต่ว่าจริงๆแล้วมันให้ผลในระยะยาวด้วย เพราะว่าเราก็จะไม่มีความสุข เราจะต้องกลัวคนอื่นเขารู้ ถูกไหมเจ้าคะ อ่ะ เรื่องของการพูดส่อเสียด เรื่องของการนินทาว่าร้าย เรื่องของการพูดส่อเสียดเนี่ยทำให้คนแตกความรักความสามัคคีกันนะเจ้าคะ เหมือนอย่างเงี้ยยุยงส่อเสียดให้คนอื่นเขาตีกันเหมือนน้องเนนแม่ชีองค์นี้นะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
จริง
โอ้เขาไม่ดีไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อ่ะอย่างเงี้ยส่อเสียดอย่างเงี้ยเขาว่าท่านอย่างนี้อย่างนี้นะอ่ะเสร็จแล้วโยมก็มาพูดกับแม่ชีแม่ชีน้องเนนอ่ะเขาว่าท่านอย่างนี้อย่างนี้นะอ่ะคนไม่ได้พูดเห็นไหมส่อเสียดนี่ไม่พูดความจริงแล้วก็ยังไปยุยงให้คนเขาแตกแยกกันอีกนินทาว่าร้ายคนอื่นอันนี้ให้ผลในระยะยาวทำให้คนโกรธกันไม่รักกันแตกความสามัคคีกันเพราะฉะนั้น
เอาจริงเหรอ แต่ผมเป็นนัก อ๋อเหมือนในละครเหรอครับ
เรารู้แล้วว่าไม่ดีอะไรนะเจ้าคะ
เหมือนในละครเหรอครับ
เหมือนในละครเห็นไหมเจ้าคะ นางร้ายเห็นไหมเจ้าคะ
แต่ทำไมในละครเขาถึงแบบชอบทะเลาะกันนะครับ
ผมเห็นผมเห็นยกพี่
ต้องมีนางร้ายตลอดเลย
โยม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 พี่กิ๊กนี่ตลอดใช่ไหมเจ้าคะส่อเสียดนี่
แต่บางแต่แต่บางทีก็ได้เป็นตัวดีนะครับคน
ใช่ขี้บ่นมากเลยในละคร นางร้ายชอบขี้
ใช่ไหมคะคนดีเขาก็จะไม่พูดส่อเสียดกันนะเขาไม่นินทาว่าร้ายคนอื่นอ่ะเรื่องของการพูดเพ้อเจ้อเหมือนกันอันนี้อยากจะบอกว่าน้องเนนเจ้าขาน้องเนนมาบวชแล้วก็ต้อง
ดี
ไม่ใช่เด็กชายชิตะหรือเด็กชายบิสกิตต่อไปนะเจ้าค่ะท่านกลายเป็นสามเณรน้อยไปแล้วนี่สิ่งที่นุ่งห่มอยู่คืออะไรผ้าจีวรผ้ากาสาวพัสใช่ไหมเจ้าคะของสูงนะเนี่ยที่กำลังนุ่งห่มอยู่เนี่ย
จีวร อ๋อครับแต่นี่
โอ้
แต่เอออ๋อ
ของสูงเพราะมี
มันอยู่สูง
ของสูงเพราะว่ามีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธพุทธกาลใช่ไหมคะพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงนุ่งห่มเช่นนี้พระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็สืบต่อพระศาสนาทุกท่านทุกพระองค์ก็นุ่งห่มเช่นนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเจ้าค่ะไม่ใช่แค่เปลี่ยนยูนิฟอร์มแล้วก็โกนหัวจบฉันยังเป็นเด็กชายเหมือนเดิมไม่ใช่ท่านเป็นสามเณรน้อยแล้วต้องสำรวม ต้องมีความสำรวมอะไรที่ไม่ดีตอนที่เราเป็นเด็กๆแล้วเราก็ทำอยากนู่นอยากนู่นอยากนี่ได้แต่ตอนมาเป็นสามเณรแล้วทำไม่ได้ต้องมีความสำรวมและที่สำคัญเรื่องของคำพูดสำคัญมากนะเจ้าคะท่านอยู่ด้วยกันเองชอบทะเลาะเบาะแว้งกันบางทีก็มีบ้างก็ต้องสำรวมวาจาเรื่องของการพูดเพ้อเจ้ออะไรไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องพูด นะเจ้าคะ เรื่องของการพูดคำหยาบคายคิดว่าท่านคงไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมเจ้าคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักของการพูดหลักๆมีประมาณนี้หวังว่าวันนี้จบคลาสนี้ไปแล้วทั้งน้องเนและแม่ชีจะมีหลักในการพูดที่ทำให้ตนเองมีความสุข
จะจะจบแล้วเหรอครับ
และผู้อื่นมีความสุขเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่วันนี้โยมาอธิบายนะคะเรื่องของการพูดจาให้น้องเนนฟัง ก็จะบอกว่า ทุกท่านทำดีๆเอาไว้ พูดจาอย่างที่โยมบอกอันนี้นะ หลักการพูดเหล่านี้ที่ท่านจดไว้ในหนังสือ อย่าจด
เดี๋ยวผมจะจำเอาไว้ครับ
แค่เป็นจดเอาไว้ ท่องให้ขึ้นใจและทำให้ได้นะคะและมันจะเป็นกรรมดีที่ติดตามอยู่ที่ดวงจิตดวงใจของท่าน
จดไว้ในนั้น
เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านอยากทำความดีต่อไปนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คงหมดเวลาของโยมแล้วนะคะ โยมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในสากลโลกนะเจ้าคะรวมถึงบุญบารมีของครูบาอาจารย์นะคะ พระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็ครูบาอาจารย์ของน้องเณรน้องชีทุกๆท่านนะเจ้าคะ
นี่ครับ
จงตั้งใจฟัง จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยส่งผลให้น้องเณร น้องสามเณรแล้วก็แม่ชีน้อยทุกท่านนะเจ้าคะ มีความตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมะ เรียนรู้ธรรมะเพื่อนำธรรมะเหล่านั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของท่านได้ ขอให้ท่านเป็นเด็กดี ทำดี คิดดี พูดดี และเป็นหน่อเนื้อนาบุญ ที่จะช่วยกันรักษาและสืบทอดพระพุทธศาสนาไว้ ตลอดไปนะเจ้าค่ะสำหรับวันนี้โยมก็ต้องขอลาก่อน ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะเจ้าค่ะ
โสทิเตโหตุสัพพทา